สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สองเก้าสามนะคะ เช้านี้หนึ่งชุดยี่สิบสี่รายการนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละสองร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จ วัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่สวยๆลึกๆนะคะ เปิดให้พี่ๆสองร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง พระสมเด็จ ลงรักลงทองนะคะ พิมพ์ใหญ่ๆ กุบางขุนพรหมนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม พระปิดตา หลวงพ่อกล่อมนะคะ รุ่นแรก วัดป่าบางกะพีนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะคะ ผิวแห้งๆเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เก่าเก็บเดิมๆนะคะ ปีศูนย์เก้า สวยๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่หก เหรียญหลวงปู่ทิม จังหวัดระยองนะคะ ออกจากวัดน้ำคูผิวเก่าๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่ สวยๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พระรูปหล่อ หน้าลิงนะคะ รุ่นแรก หลวงพ่อเขียนจังหวัดพิจิตรนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า พระปิดตา เนื้อผงพิมพ์เล็กนะคะ หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่สิบ พระนางพญา พิมพ์เข่าตรง เนื้อดินเก่าๆนะคะ รายการที่สิบเอ็ด พระขุดพระขุดยิมตึงนะคะ พิมพ์มอนแปง จังหวัดสุพรรณนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง พระรูปหล่อ ปั๊มเนื้ออัลปาก้านะคะ หลวงพ่อเดิม สวยๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม แม่นางกวัก งาแกะนะคะ เก่าๆ หลวงพ่อเดิมนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ พระรูปหล่อหลวงพ่อเขียนพิมพ์เล็กนะคะ เก่าๆ น่ารักนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พระผงหลวงปู่เผือก พิมพ์ขุดสะเล็กนะคะ สวยๆนะคะ รายการที่สิบหก พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ มีกระหนกนะคะ มีคราบดิน ขี้กุเดิมๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด พระปิดตา เนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด เหรียญ หลวงพ่อกันนะคะ รุ่นแรก วัดพญาตนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า เหรียญหล่อ พระชินสีนะคะ ด้านหลัง นางพญาเก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ สวยๆนะคะ กุเก่าวัดบางขุนพรหมนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด จะเป็นรายการพิเศษนะคะ เปิดให้พี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญเปิดโลกรุ่นแรกนะคะ ปีสามสอง หลวงปู่ดู จังหวัดอยุธยานะคะ มาในพร้อมเลี่ยม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง เหรียญทรงผนวกในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ปีสองห้าศูนย์แปด เดิมๆนะคะ มาในพร้อมเลี่ยม เปิดให้พี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ ผิวเดิมๆนะคะ มาในพร้อมเลี่ยม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ พระหน้าปกคู่ ตัดเดี่ยวนะคะ เนื้อดินนะคะ มาในพร้อมเลี่ยม สามร้อยบาทนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ โทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ